อ่าสำหรับพี่น้องนะครับกะบ่ท่านเคยใส่นะครับ อ่าว่าใส่ปุ๋ยมูลไก่อันเม็ดตาไก่บินไปแล้วนะครับอ่า ก็จะซูมให้พี่น้องได้เห็นนะครับอ่าจำนวนลำจำนวนลำจำนวนใบนะครับ ตอนนี้นะครับบ่ว่ากอบ่ว่าหยังข้างใน อันตัวนี้ก็เป็นทั้งอ่าหน้าแปลงหน้าหยัง การแตกกอหัวหน้าพอใจบ่ครับซ้ำนี่ครับ
เอ่อพอใจอยู่เด้ครับ
การแตกกอเนาะลำอ้อยก็ดีเนาะ
พอใจอยู่ครับ
ก็ถือว่าโดยเฉพาะหัวหน้าตั้มเองก็ ก็ถือว่าพอใจเพราะว่าหยังครับเพราะว่าดินเพิ่นที่มาปลูกนี่ อ่าเซาอยู่สี่ไร่เนาะ
สีไรครับสีไร
อ่าสี่ไร่ก็ ไร่ละจักบาทกับพี่น้องจังสอบถามเอานะครับ
ครับ
อาจจะมีจำนวนก่อจำนวนลำหรือว่าความสูงของอ้อย บาดนี้ความสูงของอ้อยพี่น้องก็เบิ่งเอาละครับ อันนี้ผมจะทายแต่กออ้อยขึ้นมานะครับ อ่ากออ้อยขึ้นมาพี่น้องก็เบิ่งเอาครับตอนนี้กออ้อย นะครับแต่เงาอ้อยหรือกออ้อยบาดนี้พี่น้องก็เบิ่ง อ่าสำหรับพี่น้องผู้ไปโรงงานก็เบิ่งเด้อความสูงหัวหน้าต่ำอยู่ซ้ำใด อ่าตอนนี้ก็จะทายขึ้นไปนี่แหละครับเอา พี่น้องก็คิดว่ามันสูงมันงามบ่ครับตัวนี้ คันคิดว่ามันสูงมันงามครับก็ลองเอาไปพิสูจน์เบิ่งครับ ตอนนี้ก็ สำหรับทีมงานไก่บินก็ มาผ่านชิ้นเสือให้พี่น้องแล้วครับโดยเฉพาะอ่าโรงงานน้ำตาลสหเรื่อง หรือพี่น้องผู้ท่านเคยปลูกครับอยากอ่าดินมันเก่าดินมันเถ่าพี่น้องปลูกมันปลูกอย่างอื่นนะครับ ก็เอาตัวนี้ครับไปปรับปรุงบำรุงดินนะครับว่า เอ่อมันเป็นยังไงนะครับก็ให้แปลงหัวหน้าตั้มนะครับเป็นตัวอย่างไปอัตราส่วนการใส่ก็สอบถามเอาได้ครับได้นะครับ ตัวนี้โดยเฉพาะมันก็อยู่น้ำดินพี่น้องล่ะครับว่าจะใส่น้อยจะใส่หลายพี่น้องอยากได้อ้อยตองามอยากได้อ้อยตอเนี่ยครับอ่าสิบก็ตันกะอ่าตัวนี้ก็ข้อดีของไก่บินก็จะแนะนำพี่น้องผ่านสื่อของไก่บินนะครับผ่าน อ่า วิดีโอนะครับไปให้พี่น้องได้เข้าใจวิธีการใส่นะครับ อ่าตอนนี้ก็หัวหน้าตั้มเพิ่นใส่ไปแปลงของเพิ่นนี่เพิ่นใส่สิบกระสอบต่อไร่ ต้นทุนก็สองพันกว่าบาทแค่นั้นเองครับ แต่สำหรับไก่บินครับก็จะแนะนำพี่น้องว่าถ้าพี่น้องใส่นะครับหลายแบบหัวหน้าตั้ม อ้อยตอครับบ่ต้องเอามาใส่ต่อหนึ่งต่อสองจนกว่าพี่น้องครับปลูกใหม่จังใส่ใหม่อันนี้คือสำหรับสูตรการใส่ร่องพื้นปุ๋ยอันเม็ดตาไก่บินนะครับเพราะฉะนั้นหัวหน้าตั้มเพิ่นก็ อ่าเฮ็ดตาม อ่าปุ๋ยไก่บินครับแนะนำนะครับเดี๋ยวจังไดกะพี่น้องจังมาติดตามนะครับอ้อยต่อของหัวหน้าตั้มจะเป็นยังไงครับจะถ่ายคลิปผ่านสื่อ ของไก่บินไปให้พี่น้องในเบื้องนำนะครับหรือพี่น้องอยากสอบถามรายละเอียดก็สอบถามมาที่เบอร์อ่านักเกษตรขีดเจ็ดโดยตรงนะครับที่เพิ่นเอามาถ่ายพิสูจน์ฝากเบอร์โทรอีกในหัวหน้าตั้มครับจักรอบครับ
เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสาม สามสองศูนย์ ห้าเก้าศูนย์สองครับ
ครับดีบ่ดีงามบ่งามกะ อ่าคนใส่ครับการันตีสารมุนีลาพี่น้องไปก่อนพบกัน คลิปต่อไปครับ